สวัสดีครับพบกับผมนะครับ วันนี้อยู่ใน จีดืดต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 ืด อ่ะลืมเปิดภาพอ่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกม ไอเกมใดเกมหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะรู้ครับ มันคือโปเกมอน GO ครับให้หาโปเกมอนส่วนผมก็ได้โปเกมอนมาแล้ว นี่ครับพิงกุครับ มันไม่ได้ชื่อพิงกุนะครับ มันไม่ได้ชื่อพิงกุเลยเดี๋ยวให้ดูชื่อนะครับ ชื่อก็ง่ายๆเลยครับ ชื่อใช่ไหม นี่ครับเอ้ยไม่ใช่ตรงนั้นตรงไหนอะ เนี่ยนี่ครับ นี่ครับชื่อตรงนี้ตรง C อะไรเนี่ยโอเค อ่ามันให้หาโปเกมอนนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันหายังไงมันให้เดินไปเราให้มันต้องใช้ชีวิตจริงเดินอ่ะ เออ แต่ว่าคลิปนี้ขอพักไว้ก่อน อ่ะวิธีโหลด วิธีโหลดนะครับ จะเข้าวันนี้ก็ได้นะครับถ้า เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะเป็นสี่สามเก้าเก้าก็ได้นะครับ สำหรับคนใช้รุ่นสี่สามเก้าเก้า นะครับเข้าไปอย่างนี้ครับ แล้วคนพิมพ์ว่า นี่ครับ P O เนี่ย แล้วกดเข้าไปอย่างนี้แล้วรอ เนี่ยมันจะเป็นภาพโปเกมอนนะครับ จะเป็นภาพโปเกมอน แล้วก็กด นี่ครับมันจะเป็นโปเกมอนจะจะมีโปเกมอนโก หลายแบบนะครับ มันจะเป็นโปเกมอนหลายแบบ นะครับถ้าโหลดในนี้มันจะเป็นหลายแบบ แต่ถ้าคุณ ไม่มีสี่สามเก้าเก้า มีอันนี้ก็โหลดในนี้ครับ พิมพ์ว่า P พิมพ์ว่า P O เอ้ย P P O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  แล้วมันจะขึ้นว่าโปเกมอนแล้วก็ Go อะไรเนี่ยครับกดเข้าไป แล้วสมมติว่าคุณจะหาไม่เจอใช่ไหมครับ ก็ ให้คุณอะกดข้างบนแล้วก็กดตัด อ่ะได้แล้วก็กดโปเกมอนโกอย่างเดียว นะเผื่อไม่มี นะครับมันจะเป็นภาพนี้ หรือเป็นภาพนี้แคป แล้วแต่ครับเดี๋ยวผมดูตัวอย่างให้ครับ โปเกมอนโก อ่ะแล้วก็เป็นโปเกมอนโก ดิบ เราไม่รู้นะครับ เราต้องพิมพ์ว่าเกมหรือเปล่า เกม ตื้อตื้อตึง อ่านี่ อ่าอ่า อ่า ก็มันโหลดไม่ได้นะครับ ถ้าใครโหลดใน App Store เนี่ย ก็ ไปดาวน์โหลดกันได้ นี่ครับสำหรับสี่สามเก้าเก้าก็โหลดได้ นะครับ ก็รายการของ รายการ รายการของตีดืดตึ๊ดตือต้องรายการก่อนครับตีดืดตึ๊ดตือตีดืดตึ๊ด อย่าลืมกด subscribe กดแชร์กดไลค์ผมด้วย พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับโปเกมอน GO โปเกมอน GO โปเกมอน GO โปเกมอนไม่ใช่ girl นะครับ เป็นผู้หญิงอะโปเกมอน GO GO พูด GO นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกด subscribe กดแชร์กดไลค์ถ้าสมมติว่าเล่นไม่เป็นก็มาถามผมได้นะคะบ๊ายบายเดี๋ยวคอมเมนต์มาด้วย ขอตัดคลิปก่อน มาละ บ๊ายบาย ตี